สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับกิตติมาสาวบ้านดอนค่ะ ตั้งแต่มื้ออันวันที่ 9 พุ่นละค่ะ ทีนี้พายุเข้าเนาะ 7 8 9 10 ทีนี้ตากฝน ตากฝนไปตลาดประชารัฐอากาศอำนวยนะคะ ไปเบิ่งงานผ้าคาม ผ้าย้อมคามนี่ล่ะ ทีนี้ฝนตกค่ำบัดนี้ ฝนตกค่ำเปียกอ่อนหยอด เพิ่นว่าฝนตกฟ้าใหม่นี่ ตกแล้วมันจะเฮ็ดให้เป็นไข้เป็นหวัด เพิ่นว่า ทีนี้ไปมาแล้วหนาว หนาวแล้วทีนี้คอแหบ เสียงบ่มี เสียงบ่มาเลย เจ็บคอ เจ็บคอ บัดนี้ไปกินของหวาน ไปกินของหวาน เสียงบ่มี เสียงบ่ออก เว้าบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายมื้อแล้วค่ะ ทีนี้เสียงมาแล้วค่ะนี่ แต่ถ้ายังกินของหวานนี่อยู่กะ เสียงก็ไป ทีนี้ก็เลยว่า โอ๊ย กินของหวานบ่ได้ละ กินน้ำเย็นก็บ่ได้ ต้องกินน้ำอุ่น แล้วก็กินน้ำบ่เย็น น้ำธรรมดา แต่ถ้ากินน้ำเย็นกับกินของหวาน โอ้ย เสียงไปเลย ที่หายหน้าหายตา ที่เงียบไปนะคะ เสียงบ่มี เสียงบ่มา ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตั้งหลายมื้อนะคะนี่ ตั้งแต่วันที่ 9 ตลาดกับวันที่ 8 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 11 12 13 มื้อนี้ปะ ห้ามื้อ ห้าหกมื้อ เว้าหลายกะคันคอแล้วกะจะไอ ทีนี้ก็มื้อวันจันทร์นี่ก็ตลาดเปิดคือเก่าแล้วค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ มื้อนี้ก็วันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ วันจันทร์ก็ตลาดเปิดคือเก่า แต่ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงอะ ถ้าเสียงมาคือเก่า ถ้าเสียงบ่ไปก็สิพบพ้อกันค่ะ อยู่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์นะคะ ที่ดอนทอยค่ะ อันนี้ทางเข้าดอนทอยนะคะ นี่จะมีหนอง หนองน้ำ นี่หนองประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านดอนทอย หนองทอยคู่บ้าน ศาลพ่อยวงคุ้มเมือง ลือเรื่อง ตลาดนัดโคกระบือ แล้วก็มีประเพณีแห่ดาว แล้วก็มีอันกลุ่มทอผ้าย้อมครามนะคะ อันนี้คือดอนทอยอยู่ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ มาได้ไปหามาได้ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ตลาดก็อยู่หลังโรงเรียนค่ะ พบพ้อกันนะคะ วันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เสียงจะหายไปละ ถ้าเว้าหลายมันก็เสียงขาดเสียงหาย ขอให้เซาให้หายนะคะ เพราะว่าเมื่อจันทร์จะได้เจอพบพ้อกันอีกค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า